เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
สลับด้านค่ะ สามสิบ
สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
สุนัขค่ะ สุดท่าสุนัขค่ะ ศีรษะในร่องแขน ส้นเท้าติดพื้น เข่าตึงค่ะ มองสามจุดนะคะ จุดใดก็ได้นะคะ เข่าหน้าแข้ง หัวแม่โป้งเท้า กดลงไปค่ะ กดลงไป ห้ามใครมีโหนกข้างหลังนะ วางเข่าทั้งสองข้างลงค่ะ พักท่าเด็ก ท่านี้นะคะ คลายเหนื่อยนะ วางก้นลงไปเลย ให้ถึงส้นเท้า อย่าหลับตานะคะ หายใจลึกยาว ใครจะวางมือด้านหน้าก็ไม่ผิดนะคะ ด้านข้างเท้าก็ไม่ผิดค่ะ วางได้เลย หายใจลึกยาวค่ะ อ่ะ ทางบ้านทำตามได้เลย ขอบคุณมากค่ะ